ไปโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพอีกรอบหนึ่งครับ ไปหาครูนวลแล้วครั้งที่แล้วไปเราไม่เจอ เตรียมของข้างหลังเรียบร้อยแล้ว ก็เหมือนเดิมจะมีก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปนะ แล้วก็มีโกโก้ dr.jel นะฮะ เดี๋ยวไปสวัสดีปีใหม่คุณครูที่ตึกสองชั้นสอง ห้องเรียนนวดไทย โอเค ไปกัน อันนี้แจกให้พี่ก่อน
เลยครับผม
<laughs> นะสวัสดีปีใหม่ครับ
อ่าโอเคขอบคุณครับผมคืออะไรเอ่ย
ครับขอบคุณครับ อืมคล้ายๆมาม่าครับพี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรืออันนี้เป็นหมูหรือเป็น
อ่า เอ่อไม่ไม่มีหมูไม่มีเนื้อครับ เป็นพวกเครื่องปรุงอย่างเดียว
อ๋อ
เราก็ไปเติมหมูเติมอะไรได้เอง
อ๋ออันนี้ก็ก็เหมือนมาม่าแล้วก็เติมเครื่องปรุงเหมือนมาม่า
ใช่เหมือนมาม่าเลยนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือลองดูฮะ
โอ้ อ่าครับผมขอบคุณครับครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับ เอาของไปให้คุณครู เมื่อกี้เจอพี่รปภก็เลยฝากแกไปคนละห่อด้วยนะสวัสดีปีใหม่ แบ่งแบ่งกันกิน จริงๆช่วงปีใหม่นี่อากาศดีนะ เย็นแล้วก็ทำให้มีความสบายใจมีความสุขนะฮะไปไปสวัสดีปีใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเนี่ยเอาไปนิ้วเอาสี่นิ้วออกข้างนอกไม่ใช่ คนนี้แหละ
คนนี้แหละ
คนนี้แหละ อ้าวอ๋อ
ครูจำไม่ได้ใส่หน้ากาก
ตายแล้วชื่อเอ อเอาเดี๋ยวนี้มาขายอะไร
อ๋อมาให้ฮะ ขายอันนี้ แต่อันเนี้ยไม่ไม่ได้ขายแล้วเอามาให้ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผม
เอาแล้ว นี่ขายอะไรก๋วยเตี๋ยวเรือ
เหมือนมาม่าครู
เหรอ
ใช่ นี่ฮะ อืมมาแล้วครับ นี่ฮะ ประกาศนียบัตรสำเร็จการศึกษาหลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงครับ มีใบนี้เนี่ยผมมีอาชีพแล้วนะ ผมสามารถที่จะไปนวดได้แบบถูกกฎหมายนะ เปิดร้านก็ได้นะครับ อืม โอเคอ่ะมาสวัสดีปีใหม่คุณครูครบทั้งสองท่านที่เราเรียนที่นั่นนะ ศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพ แล้วก็มารับใบประกาศนียบัตรนวดไทย หลักสูตรนวดไทย ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถที่จะไปเปิดร้านนวดได้ หรือว่าจะไปรับจ้างเป็น Therapist นะ ใช่ปะ พนักงานนวด แต่นวดไทยไม่ได้เรียกว่า therapist นะ ก็เรียกว่า ก็พนักงานนวดนั่นแหละนะฮะ อ่า ก็ทำได้ จริงๆแล้วควรเก็บ ในรถ ให้ดีๆ เดี๋ยวจะหาย ใบนี้มีมูลค่านะ มันเอาไปประกอบอาชีพได้ โอเค เก็บไว้ในรถตรงนี้ นะฮะ โอเค ก็ภารกิจวันนี้ที่นี่ เสร็จละ อ่ะ ไปได้กลับได้ไปละ